การประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าใยบัว เสนอ อาจารย์ละออง วาปีธรรม ดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัว การประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าใยบัวเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่มีความสวยงามและหลากหลายรูปแบบ เช่น ดอกไม้หรือตุ๊กตาหรือของชำร่วยต่างๆ การใช้ผ้าใยบัวประดิษฐ์ดอกไม้ทำได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แบบประยุกต์ ดัดแปลงทำจากผ้าใยบัว เราไปดูอุปกรณ์ในการทำดอกไม้กันค่ะ ผ้าใยบัวสีต่างๆ ท่อ PVC กรรไกร เกสรดอกไม้ ฟอราเทปสีเขียว ลวดเหล็ก การาแท็ก ใบไม้ปลอม ด้าย และสุดท้ายคีมปากคีบค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำดอกไม้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรานำลวดนะคะ มาพันรอบท่อ PVC นะคะ แล้วเราก็ใช้คีมนะคะ บิดให้แน่นค่ะ เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำนะคะ ผ้าใยบัวสีต่างๆที่เราชอบนะคะ มาคลุม แล้วทำให้มันตึงนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กดให้มันตึงที่สุดนะคะ แล้วเราก็ใช้ด้ายนะคะ พันรอบๆค่ะ ทำแบบนี้หลายๆกลีบนะคะ แล้วเราก็จะมาประกอบกลีบกันค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือไม่เราจะทำแบบหลายๆสีก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามของดอกไม้ค่ะ ถ้าใครไม่มีเกสรดอกไม้นะคะ เราก็สามารถนำคัตตันบัดนะคะ มาเป็นเกสรดอกไม้ได้ด้วยค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำใบไม้กันค่ะ ก่อนอื่นเรานำกระดาษสีเขียวนะคะ มาตัดเป็นรูปทรงของใบไม้ตามต้องการนะคะ จากนั้นเราก็พับไขว้กันห ลายๆรอบค่ะ แล้วกรีดให้มันเป็นรอย จากนั้นเราก็นำ ก้านนะคะมาติดใส่ใบนะคะ แล้วเราก็นำไปประกอบกับก้านของดอกไม้กันค่ะ แล้วก็นำฟลอรัลเทปสีเขียวนะคะพันรอบๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบดอกไม้รวมกันเป็นช่อๆค่ะ จะได้เป็นลักษณะสวยงามแบบนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดับห้องให้ดูสวยงาม 2. ทำขึ้นมาเพื่อทดแทนดอกไม้จริง 3. เพื่อเป็นงานอดิเรกในเวลาว่าง 4. ฝึกความคิดสร้างสรรค์ และ 5. สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ จัดทำโดย 1. นางสาวออนจิราสร้างนอก 2. นางสาวภัคจิรา ประโมณกังค่ะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ